สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ inilas dot com นะคะ วันนี้นะคะครูก็มากับคอร์สไทยมาเซอร์นะคะ หรือคอร์สพานวดไทยไปสวีเดนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บคำศัพท์นะคะ เป็นการฝึกบรรยายลักษณะการนวด สาม นะคะ วันนี้นะ ก็คำศัพท์ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มประโยคแรกกันเลยนะคะ
Upprepa hela den här sekvensen tjugo gånger.
เขาบอกว่านะคะ upprepa hela den här sekvensen tjugo gånger นะคะ upprepa เนี่ยแปลว่าทำซ้ำนะคะ hela อันนี้แปลว่าทั้งหมดนะคะ den här sekvensen sekvensen เนี่ยก็คือขั้นตอนนะลำดับนะลำดับทั้งหมดเลย ก็หมายถึงว่าคุณเนี่ยเดี๋ยวช่วยทำซ้ำนะนะขั้นตอนนะคะทั้งหมดเลยนะคะยี่สิบครั้งนะคะคำว่า gång เนี่ยแปลว่าครั้ง แต่ถ้าหลายๆครั้งนะนักเรียนต้องพูดว่า gånger นะ gånger นะคะแล้วก็ยี่สิบนี่ก็คือ tjugo นะคะอ่าประโยคที่สองนะคะ
Upprepa proceduren på andra sidan.
Upprepa proceduren på andra sidan นะคะ proceduren นี่ก็คือเป็นอะไรที่แบบเป็นขั้นเป็นตอนนะคะเป็นเหมือนวิธีการนะคะที่มีการทำเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็วิธีการเนี่ยนะสามารถที่จะเอาไปใช้กับคนอื่นๆได้นะคะแค่ทำตาม proceduren นะคะคุณก็จะสามารถนวดออกมาได้ผลลัพธ์นะคะเหมือนกับที่คนก่อนหน้านี้เขาได้ทำไว้นะคะ เพราะฉะนั้น proceduren เนี่ยมันก็คือขั้นตอนนะคะที่มีคนได้เขียนบันทึกไว้นะแล้วเราแค่ทำตามนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า proceduren เนี่ยมันไม่ได้ใช้เฉพาะกับในเรื่องของการนวด มันใช้ในเรื่องของการทำงานต่างๆ การเข้าประชุม การรักษาผู้ป่วย การทดลองอะไรต่างๆ นานานะคะ เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าตรงนี้ว่าตัวที่เป็นตัวที่แบบเก็บนะคะขั้นตอนของการทำอะไรบางอย่างเนี่ยเขาเรียกว่า procedure นะคะ upprepa มาอีกแล้วนะคะนี่แปลว่าทำซ้ำใช่ไหมคะ på andra sidan นะคะ på ก็คือบนนะหรือในก็ได้นะ andra แปลว่าอื่นๆใช่ไหมคะ sidan ก็คืออ่าข้างอื่นๆนะคะอ่าต่อมานะคะ
Repetera hela sekvensen tjugo gånger och gör sedan samma sak med andra benet.
นะคะคำว่า repetera นะคะอันนี้ก็คือทำซ้ำนะคะคล้ายๆกับคำว่า upprepa เลยนะคะ repetera เนี่ยแปลว่าทำซ้ำอย่างที่ครูได้บอกไปแล้วนะคะ hela sekvensen tjugo gånger นะคะอันนี้ก็ซ้ำอีกแล้วนะคะ hela sekvensen ก็คือขั้นตอนเดิมทั้งหมดเลยนะคะอะไรคะยี่สิบครั้ง Och gör sedan samma sak med det andra benet นะคะแล้วหลังจากนั้น sedan นะคะ Gör ก็คือทำนะคะ samma sak นะคะอย่างเดียวกันนะคะกับอีกขาข้างหนึ่งนะที่เหลือนะคะ andra benet นะคะ andra แปลว่าอื่นนะคะ benet นะคะแปลว่าขาข้างหนึ่งนะคะคือข้างนั้นนะเป็นขาข้างเดียวนะคะ อ่าต่อมานะคะ
Tryck trettio gånger med tummarna på båda punkterna.
Tryck trettio gånger med tummarna på båda punkterna นะคะ tryck แปลว่ากดนะคะเป็นคำกริยาที่แปลว่ากดนะคะแล้วอยู่ในรูปคำสั่งหรือ imperative นะคะก็พูดสั้นๆว่า tryck นะคะกริยาตัวนี้มาจาก trycka นะ trycker tryckte นะคะมีหลายรูปด้วยกันนะคะที่แปลว่ากดนะกดจุดพวกนี้นะคะสามสิบครั้งนะคะ med ก็คือกับด้วยจะแปลว่ากับก็ได้ med นะคะหรือว่าแปลว่าด้วยก็ได้นะ tummarna นะ tumme แปลว่านิ้วโป้งนะคะแต่ถ้า tummar แปลว่านิ้วโป้งสองข้างแล้วก็มีนะปิดท้ายด้วยแสดงว่าเป็นรูปชี้เฉพาะนะคะอันนี้ก็คือนิ้วโป้งสองข้างนั้นนะคะ på båda punkterna นะคะ บนจุดทั้งสองจุดนะคะก็คือใช้นิ้วกดจุดสองจุดนั้นไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะแล้วก็นิ้วเป็นนิ้วอะไรคะนิ้วโป้งนะคะ tummarna นะคะ ต่อมานะคะ
Tryck ganska hårt på det område som ska behandlas.
Tryck ganska hårt นะคะ på det område som ska behandlas นะคะ tryck แปลว่ากดนะคะ ganska hårt นะ hårt เนี่ยแปลว่าหนักนะ ganska แปลว่าค่อนข้างนะค่อนข้างที่จะหนักนะคะนักเรียนเห็นนะคะ hårt ที่แปลว่าหนักเนี่ยอักษรผสม r t นะไม่ออกเสียงรอเรือนะคะนักเรียนรวมนะเป็นเสียงเดียวเลยนะคะแล้วกระดกลิ้นขึ้นนะคะเหมือนอมหมากนิดนึงนะคะ hårt hårt เสียงสั้นด้วยนะคะ på det område som ska behandlas นะคะบนพื้นที่นะคะที่จะทำการถูกรักษานะคะ behandla แปลว่าการรักษาแปลว่าเรารักษาเขาเป็นคำกริยาแต่ถ้าเราใส่ s เข้าไปด้วยเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่เราแล้วล่ะที่จะทำการรักษาแต่ว่าเป็นสิ่งนั้นจะเป็นไงคะจะถูกทำการรักษานะคะในกรณีนี้อาจจะเป็นขาเป็นหลังอะไรก็แล้วแต่นะคะคือเราไม่ไม่อ้างถึงประธานนะคะแต่เราเอากรรมนะคะในกรณีนี้สมมติเป็นขาก็แล้วกันว่าขามันจะถูกรักษานะหรือถูกกระทำนะคะก็เลยต้องใช้คำกริยาในรูป passive นั่นเองนะคะ อ่าต่อมานะคะข้อหกนะคะ
Tryck i tur och ordning på akupunkturpunkterna.
Tryck i tur och ordning på akupunkturpunkterna นะคะ Tryck แปลว่ากด i tur och ordning นะคะ ตัวนี้แปลว่า tur เนี่ยความหมายแรกแปลว่าโชคดีใช่ไหมเอออีกความหมายหนึ่งเนี่ยหมายถึง turn my turn your turn หมายถึงเหมือนถึงตาฉันตาเธออะไรพวกอย่างเงี้ยนะคะ i tur och ordning เนี่ยความหมายก็คล้ายๆกันนะ ordning เนี่ยแปลว่าเป็นขั้นเป็นตอน i tur och ordning ก็คือเหมือนทีละครั้งอ่ะอย่างเป็นขั้นเป็นตอนสลับไปสลับมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะอ่า på akupunkturpunkterna akupunkturpunkt นะคะ ตัวนี้คือจุดนะคะ จุดที่เราเอาไว้นวดอะค่ะ เป็นจุดที่อยู่ในครูก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะนะ มันจุดในกล้ามเนื้อนะคะ ที่หมอนวดต้องกดจุดตรงนั้นนะนะคะ แล้วก็เป็นจุดที่สามารถที่จะฝังเข็มลงไปได้ด้วยนะคะ อันนี้เขาก็เรียกว่า acupuncture point นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรูปพหูพจน์นะคะ ชี้เฉพาะนะ นักเรียนก็ต้องใส่เป็น acupuncture punkt นะคะ มีการตัด r ออกไปเยอะแยะเลยนะคะนะอย่างที่ครูเคยบอกเนาะคำไหนนะคะที่มี r เนี่ยอยู่อยู่ท้ายๆของคำหรือพยางค์เนี่ยถ้าตัดได้ก็ตัดนะไม่ไม่น่าเกลียดนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำที่แบบอ่าอย่างเงี้ยตัว r เห็นไหมนักเรียนนะเป็นคำที่แบบอยู่ต้นพยางค์หรือเป็นคำควบกล้ำเนี่ยต้องออกเสียงนะคะนักเรียนต้องออกว่า område ตัวนี้ områ เห็นไหมคะครูหูรัวลิ้นสุดๆนะนักเรียนจะออกเป็น område ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกัน acupunktur เนี่ยครูก็ออกแค่นี้พอครูไม่ต้องออกเป็น acupunktur อย่างเงี้ยไม่ต้องชัดขนาดหนักขนาดนั้นนะเออเพราะฉะนั้นตัดได้นะคะถ้าเกิดว่า r อยู่ที่ท้ายพยางค์นะเป็นตัวสะกดอยู่ข้างท้ายนะอ่ะต่อมาข้อเจ็ดนะคะ
Tryck på varje akupunkturpunkt, en efter en, tjugo till trettio gånger.
Tryck på varje akupunkturpunkt en efter en tjugo till trettio gånger นะคะ Tryck på กดลงไปบนนะคะ varje akupunkturpunkt นะคะ akupunkturpunkt นะนักเรียนต้องศึกษาไว้หน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะคือจุดนะคะ ก็คือกดไปที่ทุกจุดเลยนะคะ varje แปลว่าทุกทุกทุกนะคะทุกทุกจุดนะคะ en efter en ก็คือทีละจุดนะ en แปลว่าหนึ่ง efter แปลว่าหลังจาก en ก็คือหนึ่ง หนึ่งหลังจากหนึ่งก็คือทีละจุดทำทีละจุด เป็นขั้นเป็นตอนเป็นแถวเป็นแนวไปนะคะ tjugo till trettio gånger นะคะเห็นไหม tjugo แล้วเครื่องหมายนี่นะคะเครื่องหมายอันนี้คือเครื่องหมายถึงใช่ไหมเราก็ใส่คำว่า till เข้าไปนะคะ tjugo till trettio gånger นะคะนักเรียนอาจจะได้ยินเขาออกเสียง tjugo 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 till trettio นะ tjugo หรือ tjugo ก็ได้นะคะยี่สิบนะต่อมานะคะ
Pressa med tummarna trettio gånger på varje ben.
Pressa med tummarna trettio gånger på varje ben นะคะ Pressa นี่ก็แปลว่ากดเหมือนกันนะ Trycka ก็คือกดแต่แบบ Trycka เนี่ยเวลาเวลากดเนี่ยมันมันเหมือนเราใช้แค่นิ้วกดนะเป็นวงเล็กๆนะได้พื้นที่เล็กๆน้อยๆนะแต่ถ้า pressa เนี่ยบางทีเราเหมือนกับว่ากดเนี่ยแหละแต่ว่ามันได้พื้นที่มากหน่อยอาจจะทั้งฝ่ามือหรืออาจจะทำให้มันเกิดพื้นที่ที่กดเนี่ยเหมือนเหมือนใหญ่กว่านะแต่ถ้า trycka เนี่ยมันเหมือนเป็นจุดเล็กๆนะคะที่เรากดลงไปนะคะ Pressa med tummarna trettio gånger på varje ben นะคะ อันนี้ก็คือ pressa ก็คือกดนะคะด้วยนิ้วมือทั้งสองข้างเนี่ยนะคะสามสิบครั้งนะคะในขาทุกขาเลยหรือบนขาทุกขานะคะครูแปลว่ากับขาทั้งสองข้างนะคะก็ประมาณนี้นะคะอ่าต่อมานะคะ
Kläm och släpp akupunkturpunkten gång på gång.
Kläm och släpp akupunkturpunkten gång på gång นะคะ Kläm นี่แปลว่าบีบนะคะ och släpp อ่า släpp นี่คือปล่อยนะ Kläm och släpp ก็คือบีบแล้วก็ปล่อยนะคะที่ไหนคะที่ akupunkturpunkten นะคะก็คือจุดจุดนั้นจุดที่เราจะนวดนั้นจุดเดียวนะคะอ่าเป็น punkten นะคะอันนี้เราใส่รูปชี้เฉพาะให้เขานิดนึงแต่ว่าก็ยังเป็นรูปชี้เฉพาะแบบเอกพจน์ใช่ไหมอ่าถ้าเป็นรูปชี้เฉพาะแบบพหูพจน์ก็จะเป็นนี่นะ akupunkturpunkterna นะคะถ้าถ้าจุดเดียวก็เป็น akupunkturpunkten นะคะ gång på gång อันนี้ก็คือครั้งแล้วครั้งเล่านะคะอ่านักเรียนได้แล้วนะคะ gång på gång นะคือเหมือนเหมือนบีบแล้วก็ปล่อยบีบแล้วก็ปล่อยอยู่อย่างนั้นน่ะนะคะครั้งแล้วครั้งเล่าจนแบบเออว่าเออจะพอใจอะไรประมาณเนี่ยหรือว่าคนไข้หรือลูกค้าเนี่ยจะหายหรือว่าผ่อนคลายอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเห็นไหมตอนนี้นักเรียนได้ en efter en อันนี้ก็คือทีละจุดนะก็คือทำต่อๆกันไปทำจุดนี้เสร็จกดจุดนี้เสร็จก็ย้ายไปทำอีกจุดหนึ่งแล้วก็ย้ายไปทำอีกจุดหนึ่งนะคะเรื่อยๆนะกงโปกงนี่ก็คือแบบว่าทำซ้ำไปครั้งแล้วครั้งเล่าอะไรประมาณนี้นะคะต่อมานะคะ
Öka kraften successivt under massagen och minska den igen på slutet.
Öka kraften successivt under massagen och minska den igen på slutet นะคะ เออก็แปลว่าทำให้เพิ่มขึ้นมากขึ้นนะคะ kraften ก็คือแรงนะคะแรงที่เราจะกดหรือนวดเนี่ยนะคะเอ่อ successive เนี่ยแปลว่าต่อเนื่องก็คือค่อยๆเพิ่มกำลังนะคะหรือว่าแรงกดของเราเนี่ยแรงนวดของเราเนี่ยแบบเพิ่มขึ้นแบบต่อเนื่องนะคะ under massagen นะคะ under massagen นะคะ Massagen ไม่ใช่ massagen นะคะ อันนี้ไม่ใช่ตัวเกียร์นะคะนักเรียนนะ เวลาออกเสียงนี่เป็นชอช้างเลยนะคะ massagen ก็คือการนวดนั้นมีการชี้เฉพาะลงไปนะคะ massagen นะนักเรียนจำไว้พูดเลยนะคะ och minska ก็คือลดลงนะคะ den igen นะคะ สิ่งนั้นอีกครั้ง på slutet นะคะในช่วงใกล้จบหรือช่วงท้ายของการนวดนะคะ ต่อมานะคะประโยคที่สิบเอ็ด
Handen ska vara avslappnad och fingrarna lätt krökta.
Handen ska vara avslappnad นะคะ มือเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ผ่อนคลายนะคะไม่ไม่กำแน่นนะ avslappnad นะ avslappnad เนี่ยก็คือคำคุณศัพท์ที่แปลว่าผ่อนคลาย เอาไปอะไรคะ เอาไปขยายคำว่า handen นะว่ามือเนี่ยมีลักษณะเป็นไงคะ ผ่อนคลายนะคะ och fingrarna lätt krökta นะคะ และนิ้วเนี่ยก็จะต้องเป็นยังไงคะ lätt แปลว่าง่ายๆ หรือเบาก็ได้ใช่ไหมคะ krökta แปลว่างองุ้มนะ อันนี้เหมือนกับสมมุติถ้าเราจะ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 แบบช่วยคนไข้ผ่อนคลายนะเราก็งุ้มมือใช่ไหมคะ แล้วมือก็ไม่ต้องเกร็งมาก แล้วก็เอาตรงเนี้ยเนี่ยนะคะเอ่อ เหมือนทำมือเหมือนอุ้งมือแมวอะไรประมาณนี้นะคะ เอาไปรูปที่ตัวคนไข้หรือที่หนังศีรษะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนไข้หรือว่าลูกค้าเราก็จะรู้สึกสบายนะคะ เราสามารถที่จะบรรยายอย่างนี้ได้นะคะ ต่อมานะคะ
Klappa jämnt och försiktigt, spänstigt och rytmiskt.
ต่อมานะคะ klappa jämnt นะคะ klappa แปลว่าตบนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตบแบบหนักนะคะ นี่คือ klappa ตบเบาๆนะคะ เหมือนตบหัวเบาๆอะไรนะคะ jämnt นี่ก็คืออย่างสม่ำเสมอนะคะ och försiktigt นะคะ แล้วก็ระมัดระวังด้วยนะคะ försiktigt เนี่ยคือระมัดระวัง spänstigt นะคะ spänstigt แปลว่ายืดหยุ่นนะคะ elastic นะคะ หรือถ้าในภาษาอังกฤษก็คือประมาณแบบ resilient นะคะคือแบบเหมือน flexible นะคะ คือแบบว่าค่อยๆตบนะคะ ไม่ใช่ตบแรงแต่ให้มันหยุ่นๆนะคะ och rytmisk นะคะ rytmisk นะคะ rytmisk ก็คือเป็นจังหวะสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ
Håll med handflatorna ett fast grepp om armen eller benet som ska behandlas.
Håll med handflatorna ett fast grepp och armen eller benet som ska behandlas นะคะ Håll med นะคะก็คือ håll เนี่ยก็คือการใช้ใช้มือของเราเนี่ยจับใช่ไหมคะ จับด้วยอะไรคะ handflatorna ก็คือฝ่ามือของเราก็คือจับเขาเนี่ยแหละ แต่จับเป็นแบบไหนคะ ett fast grepp นะคะ grepp นี่ก็คือการจับการกุมนะคะ fast เนี่ยคือแปลว่าแบบการจับแบบแน่นนะ fast ไม่ให้หลุดมือไปไหนนะคะ om armen นะคะ om ในกรณีนี้ไม่ได้แปลว่าเกี่ยวกับนะ แต่หมายถึงว่าเป็นการจับแบบรอบๆนะรอบๆนะคะ armen ก็คือแขนข้างนั้นนะคะ eller benet นะหรืออาจจะจับที่ขาแบบนี้ก็ได้ จับแบบแน่นๆนะคะ som ska behandlas นะคะซึ่งจะนะคะ behandlas behandla แปลว่ารักษานะหรือเข้ากระบวนการรักษา แต่ถ้าเป็น behandlas นะคะมี s เติมต่อท้ายอย่างที่ครูเคยบอกก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อันนี้จะแปลว่าถูกรักษานะคะต่อมานะคะ
Pressa ner patientens sidor med handflatorna.
Pressa ner patientens sidor med handflatorna นะคะ pressa ner นะแปลว่ากดลงนะคะ patientens ก็คืออันนี้คนไข้นะคะนักเรียนอาจจะพูดเป็น kunden ก็ได้นะก็คือลูกค้านะคะบางทีคนมานวดเนี่ยเราก็ไม่ได้จะเรียกเขาได้ว่าเป็นคนไข้นะเพราะบางคนเขาก็ไม่ได้ป่วยใช่ไหมแต่อาจจะเป็นลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ sidor นะคะ sidor ก็คือด้านข้างนะคะของลูกค้านะคะ med handflatorna นะคะด้วยฝ่ามือทั้งสองข้างของคุณนะจริงๆไม่ต้องใส่คำว่าของคุณหรอกนะนะเพราะไม่มีคำว่าดีนะนะคะแต่ว่าก็เป็นอันรู้กันนะว่าเป็นมือของหมอนวดเนาะต่อมานะคะ
Stryk sakta med tummen neråt efter kroppens mittlinje.
Stryk sakta med tummen neråt efter kroppens mittlinje นะคะ stryk นี่แปลว่ารีดนะคะ stryk นะเพราะนั้นเป็นอะไรที่เราใช้ใช้นิ้วส่วนใหญ่จะเป็นนิ้วนะที่เราใช้รีดใช่ไหมเอ่อ stryk sakta ก็คือรีดรีดแบบช้าๆนะคะด้วยนะคะ tummen ก็คือนิ้วโป้งนะคะ nedåt ก็คือลงไปตามข้างล่าง nedåt ned ned เนี่ยมาจาก ner ก็คือต่ำลงไปใช่ไหม åt ก็คือไปทางนั้นไปทิศทางนั้นก็คือนวดลงไปข้างล่างนะ med tummen นี่ก็คือด้วยนิ้วโป้งใช่ไหมคะก็คือเอานิ้วโป้งนี้รีดลงไปข้างล่างนะ efter kroppens mittlinje นะคะก็คือนวดไปตามอะไรคะเส้นกลางของลำตัวนะคะ kroppen kroppen นะแปลว่าร่างกายใช่ไหมคะใส่ s ไปก็เป็นของ mittlinje มันจะคนเรามันจะมีเส้นกลางตัวใช่ปะที่เส้นตั้งแต่อกไปที่ท้องนะยิ่งถ้าเกิดคนท้องเนี่ยเราจะเห็นเส้นเยอะนะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะนี่เขาเรียกว่า mittlinje mitt แปลว่ากลาง linje แปลว่าเส้นนะคะหรือลายนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นักเรียนก็คงจะได้คำศัพท์ไปไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็นะคะคอร์สนวดนะคะครูก็เตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าควรจะมีคอร์ส pre S F I นะเป็นพื้นฐานหรือไม่ก็คือก็ควรจะเข้าเรียน S F I ในโรงเรียนนะคะ จะได้รู้ที่มาที่ไปนะคะ เพราะฉะนั้นคอร์สนวดนี่ไม่ใช่อะไรง่ายๆนะคะ วันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ